เดี๋ยวขอเล่า ว่าวันนี้ที่ชุมนุมชมัยมรุเชฐ ของเราแห่งนี้นั้นมีการ ประชุม คนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่ ก็อบอุ่นดีครับ หลายท่านก็เห็นหน้าค่าตา ตั้งแต่ ช่วงชุมนุมใหม่ๆจนวันนี้127วันก็ยังอยู่กับพวกเรา ยังยึดมั่นถือมั่นยังมีความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะ ร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อปกป้องกระบวนการยุติธรรมแห่งนี้ ต้องขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ยึดมั่น และก็มีความมุ่งมั่นตรงนี้ พรุ่งนี้เราต้องไปทำภารกิจ ที่ กองบัญชาการกองทัพบกที่ถนนราชดำเนินก็ไม่ไกลจากจุดที่เรา ชุมนุมแห่งนี้ เรามี 2-3 ประเด็นหลักที่เราต้องไปทำภารกิจ ที่กองบัญชาการกองทัพบก เพราะว่า กองทัพบกถือว่าเป็น ผู้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษนักโทษชายทักษิณชินวัตรกรณี ที่มีการ พูดออกรายการโทรทัศน์ที่ประเทศเกาหลี และได้มีคลิป เหตุการณ์ในการพูดในการหมิ่น สถาบัน แล้วก็เข้าข่ายมาตรา 112 แล้วก็นำเรื่องไปร้องทุกข์กล่าวโทษจนนำมาสู่ อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้อง ตามที่เราได้ทราบกัน พรุ่งนี้เราจะไปยืนยัน รวมทั้งไป แสดงเจตจำนงร่วมของพี่น้องประชาชนต่อกองทัพบกว่าอยากจะให้กองทัพบก ได้ช่วยกันตรวจสอบเหมือนที่พี่น้องประชาชนตรวจสอบกรณีนักโทษชายทักษิณกรณีการ หมิ่นละเมิด จาบจ้วงสถาบันที่เข้าข่ายมาตรา 112 ซึ่งล่าสุด ก็ยังไม่ลดลาวาศอก ก็ยังไม่ ละเลิกพฤติกรรมแบบเดิมๆที่มีการพูด เพื่อให้มีรหัสนัยหรือมีความเข้าใจว่าจะสื่อถึงอะไร ก่อนออกจากโรงหลังจากออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆที่ได้รับการ พักโทษ ที่ไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้พูด ว่า เขาเอง โดนคดีมามากมาย ที่โดนคดี โดยส่วนใหญ่เป็นการถูกยัดเยียดคดีถ้าพี่น้องจำได้ไหมครับ นี่คือครั้งแรกที่พูดที่จังหวัดเชียงใหม่2 วันที่ผ่านมา ที่งานบวชที่จังหวัดปทุมธานี ก็พูด ลักษณะเดียวกัน แม้คำพูดอาจจะไม่ตรงไม่ เหมือนกันซะทีเดียวก็พูดในลักษณะว่า หลุดพ้นจากคดี ที่ถูกยัดข้อหาหมดแล้ว ยังเหลือควันหลงอีกหนึ่งคดี แม้ไม่ได้บอกว่าควันหลงตรงนี้คือคดีอะไร แต่เราก็ทราบกันดีว่าคดีที่บอกว่าควันหลงคือคดีมาตรา 112 ถูกต้องไหมครับพี่น้อง สิ่งที่ผมพูดเมื่อคืนเมื่อวานซืนที่ผ่านมา ผมบอกว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรคนนี้ไม่เคยสำเนียกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว วันที่คุณไปขอพระราชทานอภัยโทษ จนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า อภัยลดโทษ จากโทษ8 ปีเหลือ1 ปีนั้น ข้อความที่คุณเขียน แล้วบันทึกเป็นหลักฐานทุกคนสามารถไปหาอ่านได้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไปหาอ่านได้ ก็คือสิ่งที่นักโทษชายทักษิณบอกว่าน้อมรับความผิด น้อมรับแล้วจะกลับตัวกลับใจเพื่อมา ทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีมาช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมือง แต่วันนี้ทำไม สิ่งที่คุณพูดเพื่อขออภัยโทษณวันนั้น กลับเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณบอกว่านี่คือความผิดที่คุณน้อมรับถูกต้องไหมครับพี่น้อง คุณยังพูดไม่เลิก คุณยังพูดแบบไม่สำเนียก ว่า คดีความต่างๆที่เกิดขึ้น ในช่วงที่คุณถูกปฏิวัติรัฐประหาร คุณยังพูดไม่เลิกว่าคดีความที่เกิดขึ้น เกิดจากการถูกยัดข้อหา ผมถามไปยังนักโทษชายทักษิณชินวัตร ว่าถ้าเกิดสิ่งที่คุณบอกว่าคดีที่เกิดขึ้นคุณถูกยัดข้อหา วันที่คุณกลับมายังประเทศไทย ทำไมคุณไม่คิดที่จะสู้คดีถูกต้องไหมครับพี่น้อง หรือก่อนหน้านั้นที่เขาตั้งข้อหาคุณในช่วงแรก ทำไมคุณไม่กลับมาสู้คดี ทำไมคุณไม่ใช้กระบวนการทางศาล ที่คุณเองก็มีนักกฎหมาย ทั้งครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับการสอนหนังสือสอนด้านกฎหมายมาอยู่ในพรรคของคุณ มาสู้คดีสิ มาสู้ในสิ่งที่คุณบอกว่าคุณถูกยัดข้อหา กี่คดีก็แล้วแต่ถ้าข้อหาที่ถูกยัดมันไม่มีมูลเท็จจริงมันไม่มีมูลความผิดยังไงคุณก็ชนะถูกต้องไหมครับพี่น้อง แต่นี่คุณเลือกวิธีการหนี หนีไป17 ปี แล้ววันหนึ่ง คุณบอกว่าคุณ จะกลับมา แล้วจะกลับมาอยู่ในประเทศไทย จะกลับมาอย่างเท่ๆน้อมรับความผิดเมื่อไปขออภัยโทษ นี่ยังไม่นับรวมว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการทางคดี ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวแล้วหยามกระบวนการยุติธรรมหยามกฎระเบียบราชทัณฑ์ถูกต้องไหมครับพี่น้อง แล้วล่าสุดวันนี้ ที่เป็นข่าวในสื่อมวลชน ซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะไปในวันพรุ่งนี้ และเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 18 มิถุนายนกรณีมาตรา 112 นั้น ทนายความของนักโทษชายทักษิณชินวัตร ไปขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานอัยการสูงสุด กำลังเช็คอยู่ว่าเป็นวันนี้หรือวันศุกร์ที่ผ่านมา ไปร้องขอความเป็นธรรมกับสำนักงานอัยการสูงสุดในฐานะของผู้ต้องหา ซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วในการไปร้องขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานอัยการสูงสุดเมื่อใครก็ตามถูกดำเนินคดี แต่ล่าสุดเช็คกันไปเช็คกันมา กรณีมาตรา 112 ทีมกฎหมายคปท.บอกว่านักโทษชายทักษิณใช้กลไกในการร้องขอความเป็นธรรม ถึง3หรือ4ครั้งแล้วครับพี่น้องครับ ซึ่ง ทีมงานอย่าเพิ่งขึ้นภาพเร็วครับรอพูด ให้ก่อน ซึ่ง ตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดนั้น มีระเบียบในการร้องขอความเป็นธรรม ว่า จะร้องขอความเป็นธรรมได้กรณีใดบ้าง ซึ่งมาตรา 62 ก็เขียนระบุ อย่างชัดเจนกรณีของสำนักงานอัยการสูงสุดกรณีระเบียบการร้องขอความเป็นธรรม ว่าถ้า ร้องขอความเป็นธรรมโดยไม่มีมูลหรือ มีลักษณะ ที่ไม่ได้มีสิ่งใหม่ ยังเป็นข้อ ร้องขอความเป็นธรรมเดิมนั้น จะเข้าข่ายลักษณะของการประวิงคดีครับพี่น้องครับ เหมือนที่ผมเคยพูดต่อหน้ารองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดวันที่เราไปสำนักงานอัยการสูงสุดครั้งที่ผ่านมาที่บอกว่าอย่าให้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกรณีการฟ้องร้องดำเนินคดีของนักโทษชายทักษิณชินวัตรเข้าข่ายการประวิงคดีตามที่พี่น้องประชาชนบางส่วนกำลังตั้งข้อสังเกต นี่ออกมาแนวนี้ ออกมาสูตรนี้ ทนายความก็ไปร้องขอความเป็นธรรม จะเข้าข่ายการประวิงคดี